บอกเลยว่าใกล้เข้ามาทุกทีใกล้เข้ามาทุกทีสำหรับวันโชคดีวันดวงดีวันดวงเฮงนั่นเองนะคะ
ค่ะ
นี่สองศิลปินชื่อดังพี่ไผ่ พงศธรและคุณเสถียร ทำมือค่ะเมื่อวานนี้เขาเดินทางกันไปนี่เลยไปกราบไหว้พระครูยติธรรมานุยุตนะคะหรือว่าหลวงพ่อแป๊ะเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ค่ะไปถวายสังฆทานกันมาด้วยเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนที่อาจารย์แป๊ะจะมอบวัตถุมงคลให้เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนค่ะหลวงพ่อแป๊ะรุ่นรวยสุดๆและตะกรุดมหารูดยันฤาษีแปลงสารโอ้โห
ค่ะ โอ้โฮ
เก็บไว้ติดตัวเพื่อป้องกันภัยและประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนานั่นเองหลังจากนั้นค่ะก็เดินทางเข้าไปกราบที่ตักพระเงินพระทองแล้วก็นำเอาธนบัตรฉบับใบละหนึ่งร้อยบาทนี่นะคุณแลกเปลี่ยนกับธนบัตรพระเงินพระทอง
อืม
ซึ่งบรรดานักเสี่ยงโชคต่างก็ขอดูเลขหน่อยขอดูหน่อยได้ไหมที่เปลี่ยนมาน่ะเป็นเลขอะไรนะคะก็ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยนะคะเมื่อสักครู่ข่าวเย็นพูดกันไปแล้ว
อา ค่ะ อา
สอง อี ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก หก หนึ่งนะฮะจากนั้นทั้งคู่ก็ไปกระซิบที่รูปปั้นกุมารน้องก้าวน้องก้าวเลิฟเลิฟเนี่ยกุมารองค์นี้เลยนะ
อา ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าน้องก้าวเลิฟเลิฟนี่นะเคยให้โชคมาแล้วด้วย
อ๋อ
เคยถึงขั้นที่ว่าถูกลอตเตอรี่ชุดนะรางวัลที่หนึ่งเหนาะๆเลยคุณขาสามสิบล้านบาทปีที่แล้วนี่เองนะคะหลังจากนั้นค่ะพี่ไผ่เข้าไปกระซิบแล้วก็บอกว่าขอให้มีงานมีเงินเข้ามาเยอะๆอีกครั้งขอให้โรคโควิดหมดไปเร็วที่สุดนะคะจะได้ทำงานกันอย่างเต็มที่ส่วนเรื่องของโชคลาภเป็นเพียงแค่ส่วนประกอบเท่านั้นเองทั้งนี้พอไปสำรวจที่แผงลอตเตอรี่ปรากฏว่าโอ้โหแน่นอนจ้าเลขตามธนบัตรที่พี่ไผ่ไปเปลี่ยนมาจากหน้าตักของพระเงินพระทองอ่ะ
โอ้โฮ ค่ะ
สี่หนึ่งหก หกหกหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งอะไรเนี่ยนะตามเลขธนบัตรที่ขึ้นอยู่เนี่ย
อา ค่ะ
กว้านซื้อเกลี้ยงทุกแผง
โอ้โฮ
โอ้โห เอาเป็นว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าหยิบมาจากหน้าตักพระเงินพระทองแต่เราไม่ต้องไปเทหมดหน้าตักนะคะขยันทำมาหากินค่ะ
อืม ถูกต้องแล้วค่ะ ทางที่เราจะรวยได้เนี่ยก็ต้องทำมาหากินอย่างที่เชอรี่บอกนะคะ